I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know you mean only the best.
สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินะครับในมือถือเนาะก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 1.17 เนาะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ Minecraft ในมือถือนะครับไม่สามารถสร้างฟาร์มเหล็กเหมือนในคอมได้เนาะหลังจากที่ผมลองมาแล้ว ก็ฟาร์มเหล็กในมือถือนะครับถามว่าใช้ทรัพยากรเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากคอมเท่าไหร่เนาะแล้วก็ประสิทธิภาพนี่บอกเลยว่าดีมากนะครับก็ AFK สัก10นาทีนี่น่าจะได้แบบประมาณชุดหนึ่งเลยนะครับผมลองมาแล้ว AFK มาไม่เท่าไหร่เองนะครับไม่ถึง20นาทีนะครับได้มา2ชุดเลยก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีสอนสร้างกันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนเราจะไปเริ่มสร้างกันนะครับก็อยากจะบอกไว้อะไรอย่างหนึ่งนะครับก็ Villager แบบนี้นะครับใช้ไม่ได้นะครับเป็น Villager ว่างงานเนาะแล้วก็ Villager เด็กนั่นเองนะครับก็จะทำให้ฟาร์มไม่มีประสิทธิภาพนะครับหรือว่าใช้ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า
แล้วก็ไอเทมที่ใช้ในการสร้างนะครับก็จะมี2ชุดด้วยกันนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับเป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่ไม่ติดไฟนะครับชิ้นที่2ก็เป็นกระจก เตียงบล็อกอาชีพนะครับก็แนะนำเป็นบล็อกอาชีพแบบเดียวกับผมนะครับเพราะว่า craft ง่ายแล้วก็หาได้ทั่วไปนะครับแล้วก็บล็อกให้แสงสว่าง villager แล้วก็ slab นะครับ อย่างแรกนะครับให้เราวางบล็อกนะครับต่อขึ้นมาจากพื้น8บล็อกเนาะ พอครบ8แล้วนะครับให้เราต่อยื่นออกมา4บล็อกนะครับรอบด้านเลยนะครับ ก็พอเสร็จก็จะได้เป็น9คูณ9ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราวางกระจกนะครับขึ้นมา4บล็อกนะครับ รอบๆเลยเนาะ หลังจากนั้นนะครับวางเตียงนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าวางตามผมได้นี่ก็จะดีนะครับแต่ว่าไม่ต้องวางตามผมก็ได้นะครับวางให้ครบ20เตียงก็พอนะครับ ถ้าวางแบบผมนะครับครบ20เตียงมันก็จะออกมาสวยประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปนะครับให้เราเอากระจกนะครับปิดเลยนะครับ ปิดแบบว่าไม่ต้องให้มีที่ยืนเลยนะครับ พอปิดเสร็จนะครับอย่างต่อไปนะครับก็คือทุบตรงกลางนะครับแล้วก็วางบล็อกให้แสงสว่างลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราวางบล็อกอาชีพนะครับประมาณนี้นะครับเว้นไว้1บล็อกเนาะ ก็วางฝั่งละ5แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าวางตามผมเนาะ อย่างต่อไปนะครับให้เราปิดตรงนี้นะครับขอบนะครับไม่ให้ villager มันขึ้นมาได้เนาะ พอวางขอบ2บล็อกมันจะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปก็คือวาง villager นะครับให้ครบ20ตัวนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้เราปิดไปเลยนะครับ อย่างต่อไปนะครับวางกระจกขึ้นมา2บล็อกนะครับวางรอบๆเหมือนเดิมเลยเนาะ พอวางกระจกเสร็จแล้วก็วาง slab ปิดต่อเลยนะครับ ก็โครงสร้างก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ทันไร iron golem ก็เกิดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูไอเทมชุดที่ 2 กันเลย สำหรับไอเทมชุดที่2นะครับก็จะมี 2 อย่างที่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือบล็อกที่เราใช้สร้างโครงสร้างนะครับ กระจกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือ hopper ป้ายรั้วลาวากล่องแล้วก็น้ำนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราหามุมที่เราจะทำเป็นที่ลำเลียงเนาะแล้วก็วางกล่องไปแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราทุบไป2บล็อกนะ แล้วก็วาง hopper เข้ามาแบบนี้ แล้วก็จุดฆ่านะครับ ให้เราวางป้ายแบบนี้นะครับ ป้ายแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับวาง1บล็อกแล้วก็ประตูรั้ว อย่าลืมเปิดด้วยนะครับ แล้วก็วางลาวาเข้าไปข้างในปึ๊บก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับจุดฆ่า เดี๋ยวเราไปทำจุดลำเลียงกันเลยนะครับ จุดลำเลียงนะครับ ก็วางกล่องแบบนี้แล้วก็ hopper ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อลงมายาวๆเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ของลำเลียงนะครับ อย่างต่อไปก็วางน้ำก็ให้วางสูงจากพื้น1บล็อกนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับฟาร์มเหล็กอัตโนมัติของเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟาร์มเหล็กนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำกันได้หมดนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ แล้วก็ฟาร์มเหล็กอันนี้นะครับ สามารถใช้ในชีวิตรอดได้จริงนะครับ100 วันนะครับ ก็ดูตามภาพเลยครับ ก็จะทำอย่างอื่นมาทดแทนแทนนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็เราคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ See you again ครับ